สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้มาฟังเรื่อง อานิสงส์แห่งความยึดมั่นในศีล ศีล เป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งอาศัย เป็นประประดุจมารดา ผู้ให้กำเนิดคุณงามความดีทั้งหลาย เป็นประมุขแห่งกุศลทั้งปวง เพราะฉะนั้น นรชนพึงชำระ ศีลของตน ให้บริสุทธิ์เถิด ความสุขความสบาย เป็นยอดปรารถนาของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ จะดำรงอยู่ในสถานะใดก็ตาม ล้วนแสวงหาความสุขกันทั้งสิ้น ความสุขในโลกที่เจอเจอกัน อยู่ตรงนั้น เป็นความสุขที่มีทุกข์เจือปนทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนอะไร แต่เป็นเพียงให้เพลิดเพลินไปวันๆเท่านั้น แต่ผู้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง จึงเป็นความสุขที่เที่ยงแท้ถาวร ที่เรียกว่า เอกันตบรมสุขนั้น ในอดีตมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ พระอริยเจ้าทั้งหลาย เข้าถึงกัน มามากมายแล้ว พวกเราก็สามารถ เข้าถึง ถ้าหากมีความเพียรพยายาม ในการฝึกฝน ใจให้หยุดนิ่ง เป็นประจำสม่ำเสมอ และปฏิบัติตามร่องรอย คำของพระบรมศาสดา มีวาระพระบาลี ปรากฏในขุททกนิกาย เถระคาถาว่า ศีล เป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งอาศัย เป็นประดุจมารดา ผู้ให้กำเนิดคุณงามความดีทั้งหลาย เป็นประมุขแห่งกุศลทั้งปวง เพราะฉะนั้น นรชน พึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิด ผู้มีศีลแสดงถึงจิตใจที่ดีงามมีความสุขสดชื่นเบิกบาน อาจหาญ ร่าเริงอยู่เป็นนิจ ไม่มีความกังวล หรือ ความเบียดเบียนผู้อื่น ย่อมเป็นผู้ที่มนุษย์และเทวดา ต่างชื่นชม จะอยู่ในสายตาของชาวสวรรค์ ผู้มีศีล ยังได้ชื่อว่า ให้ความปลอดภัยแก่ชีวิต และทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เป็นผู้มีวาจา ที่น่าเชื่อถือ เพราะ พูดแต่คำจริง เป็นคำพูดที่มีประโยชน์ ฟังแล้วเป็นมงคลแต่โสตประสาท และไม่ดื่มสุรายาเสพติด ไม่เอาควันพิษเข้าปอด หรือ เอาน้ำไม่บริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย ศีล ที่บุคคลรักษาไว้ดีแล้ว นอกจากจะให้สมบัติในมนุษย์แล้ว ยังเป็นบันไดก้าวสู่สวรรค์ เป็นที่พึ่งในโลกหน้าอีกด้วย พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านจึงสรรเสริญศีลว่า เป็นประดุจมารดา แห่งคุณธรรมทุกอย่าง ปราศจากศีลเสียแล้ว คุณธรรมอย่างอื่น ก็จะเจริญงอกงามได้ยาก ผู้ปรารถนาสวรรค์สมบัติ และ มีมรรคผลนิพพาน เป็นแก่นสาร ก็ต้องเริ่มจากการสมาทานศีลให้บริสุทธิ์ เหมือนอย่างเรื่องในอดีตเมื่อครั้งที่ท้าวสักกะเทวราช จอมเทพ แห่งดาวดึงส์สมัยที่เป็น มนุษย์ชื่อว่า มาฆมานพ เมื่อครั้งที่ท้าวสักกะเทวราชจอมเทพแห่งดาวดึงส์ สมัยที่เป็นมนุษย์ชื่อว่า มาฆมานพ ได้พร้อมใจกับเพื่อน สามสิบสองคน ตั้งใจสั่งสมบุญกัน สร้างสาธารณประโยชน์ ศาลาที่พัก กลางทางสำหรับคนเดินทางไกล ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีทั้งอาหารที่พัก และยารักษาโรค เตรียมไว้ครบครัน โดยมานพกับเพื่อนทั้งหมด ได้ผลัดกันหมุนเวียน มาต้อนรับ ปรนนิบัติสถาน คอยอำนวยความสะดวก สงเคราะห์ผู้มาพัก ทั้งนี้ภรรยาทั้งสามคนของ มาฆมานพ ก็ได้มีส่วนร่วม ในการสร้างศาลา สระน้ำ และสวนดอกไม้ เพียงแต่ภรรยาคนที่ชื่อว่า สุชาวดีเท่านั้น ที่เอาแต่หมกมุ่น อยู่กับการแต่งตัว เพราะเข้าใจว่า มาฆมานพ ทำบุญอะไรก็เหมือนนางได้ทำด้วย ซึ่งการสั่งสมบุญนั้น ใครทำคนนั้นก็ได้ จะทำแทนกันไม่ได้ เหมือนการรับประทาน อาหาร คนไหนรับประทาน คนนั้นก็อิ่มเอง อิ่มแทนกันไม่ได้ มาฆมานพและเพื่อนสามสิบสองคน ตั้งใจสั่งสมบารมีทุกๆอย่างจนกระทั่งสิ้นอายุขัย ด้วยผลบุญที่ทำไว้ดีแล้ว ส่งผลให้มาฆมานพ ได้เป็นท้าวสักกะจอมเทพสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อนๆคนนั้น ก็ได้เป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นเดียวกัน ภรรยาทั้งสามก็บังเกิด บนสวรรค์ชั้นเดียวกันอีกด้วย ส่วนนางสุชาดา เนื่องจากไม่ได้ทำบุญกุศลใดไว้ จึงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นนางนกกระยาง หากินอยู่ตามซอกเขาและหนองน้ำ ท้าวสักกะได้ตรวจดูภรรยาทั้งสี่คน ว่า ไปเกิดในที่ใดกันบ้าง ก็เห็นเพียงสามคน อยู่บนเทวโลก แต่ไม่เจอนางสุชาดา จึงตรวจดู ในเมืองมนุษย์ด้วยทิพยจักขุ ก็เจอนางสุชาดา เกิดเป็นนกกระยาง พระองค์ก็ บังเกิดความสงสาร จึงเสด็จลงจากเทวโลก พานางไปชม สวงสวรรค์ ให้โดยปล่อยให้ไว้ที่สระ แต่นางอึดอัด ไม่ได้อยู่เพราะเป็นผู้มีบุญน้อย ขอกลับไปที่ซอกเขาตามเดิมท้าวสักกะทรงแนะนำว่าถ้าอยากบังเกิดบนสวรรค์ ก็ให้ตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์แล้วนำกลับไปปล่อย ไว้ในโลกมนุษย์ตามเดิม อยู่มาวันหนึ่งท้าวสักกะ จะทดสอบศีลของนางนกกระยาง จึงแปลงเพศเป็นปลา นอนหงายท้องลอยน้ำทำทีว่าเป็นตาย นางนกกระยางเห็นดังนั้น คิดว่าปลาตัวนี้ตายแล้ว จึงเอาปากคาบหมายจะกินเป็นอาหาร ปลาก็กระเดิกหาง นางก็รู้ ว่าปลายังมีชีวิตอยู่ ด้วยความตั้งใจหมั่นรักษาศีล แม้ตัวเอง จะอดอาหารตาย ก็ไม่ยอมกินปลาตัวนั้น จึงปล่อยปลาตามเดิม ปลาตัวนั้นก็กลับร่างเป็นท้าวสักกะ แล้วเหาะขึ้นไปกระชับยืน อยู่ในอากาศกล่าวอนุโมทนาสาธุการ และให้กำลังใจในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ต่อไป นางก็ตั้งใจรักษาศีลมิได้ขาด แม้เพียงแต่วันเดียว เมื่อตายไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็น ลูกสาว ของนายช่างหม้อ ในกรุงพาราณสี ท้าวสักกะทรงตรวจดูอีก พบว่านาง นกกระยางได้ไปเกิดเป็นลูกสาว ของนายช่างหม้อ จึงแปลงเพศเป็น ชายแก่ เอาฟักทองบรรจุ บรรทุก ใส่เต็มตนหลัง เที่ยวป่าประกาศขายโดยมีเงื่อนไขว่า ผู้มาซื้อต้องเป็นคน ที่รักศีล ได้บริสุทธิ์ แต่ ก็ไม่มีผู้ใด สามารถจะซื้อได้แม้แต่คนเดียว เพราะบางคนไม่รู้จักว่าศีลเป็นอย่างไร บางคนรู้จักแต่ว่ารักษาแต่ไม่ครบถ้วน จนมาถึงนางสาวคนนี้ มาซื้อ ก็ขอถามชราว่า หนูรักษาศีลหรือเปล่า เด็กสาวตอบว่า รักษาศีลห้าครบทุกข้อ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ขโมยของผู้อื่น ไม่เจ้าชู้ ไม่เคยพูดโกหก ไม่ดื่มสุรายาเมา ชายคนนั้นจึงยกฟักทองคำให้ทั้งหมด แล้วจากไป นางก็ตั้งใจรักษาศีลห้ายิ่งชีวิต จนตลอดอายุขัย ด้วยผลบุญนั้น ทำให้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดา ของท้าวเวปจิตตอธิสูร ซึ่งอยู่ในบริเวณเชิงเขาพระสุเมรุ ซึ่งนางเติบโตเป็นสาว ท้าวเวปจิตตะเปิดการประชุม อสูรทั้งหมด เพื่อจะให้เทพธิดา เลือกคู่ครอง ท้าวสักกะทราบว่านางสุชาดาได้มาเกิดเป็นเทพธิดาอสูร จึงได้เนรมิตกายเป็นอสูรแก่มาร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วย เมื่อถึงพิธีเลือกคู่ธิดาอสูร ก็เลือกท้าวอเวสูรแก่ ซึ่งก็คือท้าวสักกะ จำแลง เพราะเป็นที่รักเคยผูกพันกันมา ตั้งแต่อดีตชาติ จึงซัดพวงมาลัยเสี่ยงทายไปหาท้าวสักกะ ท้าวสักกะจึง พาธิดาอสูร ไปสู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทำให้นางสุชาดาได้เสวยสุข เป็นทิพย์ อยู่ในทิพยวิมานอย่างมีความสุข นี่เป็นผลบุญของนางสุชาดา ที่เกิดจากการรักษาศีล อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แม้ว่าแต่เดิม จะเป็นคนประมาท แต่ได้กัลยาณมิตรคือท้าวสักกะ มาเตือนสติ แนะนำให้รักษาศีลห้า เมื่อตั้งใจรักษาศีลอย่างสม่ำเสมอ ศีลนั้น ก็มีอานุภาพ ทำให้ได้เกิดในภพ ที่ ดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่จากสัตว์เดรัจฉาน มาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อไม่ประมาท ยังคงรักษาศีลต่อไป ละโลกแล้วบุญก็หนุน นำให้ไปเกิดในสุคติสวรรค์โลก คนที่ไม่ประมาทแล้ว แต่กลับใจได้เป็นคนที่น่าชื่นชม อนุโมทนาสาธุกันทีเดียว ดังนั้น อย่ามัวประมาทในชีวิตหมั่นรักษาศีล ให้สะอาดบริสุทธิ์ อย่าหลงไหลเพลิดเพลิน ไปกับกระแสโลก แม้จะเป็นความสุขเพียงเล็กน้อย เปรียบไม่ได้กับสุขในสวรรค์ แม้ความสุขในสวงสวรรค์เองก็ยัง ไม่ได้กับความสุขในอายตนะนิพพาน เพราะความสุขเหล่านั้นเป็นเพียงเหยื่อล่อ ให้หลงไหลติดอยู่ในวัฏสงสาร ให้ความสุขแก่เราชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่สิ่งที่ถาวร ไม่ช้าก็เสื่อมสลายไป เป็นความสุขที่เจือด้วยความทุกข์ เราจึงควร ทำชีวิตให้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญา เพื่อจะ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตเข้าสู่นิพพาน อันเป็น เอกตบรมสุข ที่ไม่ต้องเจือปนทุกข์ ฉะนั้น ทุกคนมีปัญญา ไม่ควรประมาทในวัย วัยไหนก็ตายทั้งนั้น ไม่ควรคิดว่า เรายังไงไม่แก่ ไม่เจ็บป่วย เพราะไม่มีใคร ไม่รู้ว่าเราจะเจ็บป่วยได้ไข้ จะอุบัติเหตุอุบัติเหตุเพศภัยอย่างไร ดังนั้นควรใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า บางคน เคยประมาทพลาดพลั้งไปแล้ว ก็อย่า ไปเสียอกเสียใจ กับการกระทำที่ผ่านมา เมื่อมีสติรู้สึกตัว และไม่พบกัลยาณมิตรแนะนำตักเตือน ก็ปรับปรุงแก้ไขกันเสียเนิ่นๆชั่วช้า ไม่ทันพบไม่ทันเหตุการณ์ ผู้ที่สำรวมระวังรักษาศีลรักษากายวาจาใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ จะเป็นที่ตั้งแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย และจะเป็นพื้นฐาน ที่จะได้พบกับความสุข ความบริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไป เพราะความประพฤติ สุจริต จะทำให้จิตอ่อนโยนอ่อนนุ่มนวล ควรแก่การเหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนา แล้วจะบรรลุเป้าหมายของชีวิตเข้าสู่พระธรรม อย่างง่ายดาย เข้าถึง แหล่ง แห่งความสุขที่แท้จริงภายใน ความสุขที่เกิดจากการเข้าถึงธรรม เป็นความสุขที่ยิ่งกว่าความสุขอื่นใด เราจะใช้ศีลเป็นสะพานเชื่อมโยง เพื่อให้เข้าถึงธรรม ในกัน ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ ช่วงหน้าพบกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ